ครับผม มาฟังเสียงบักขี้ดื้อครับ เป็นจั่งใด นกเขาไต้หวันครับผม ขี้ดื้อ เอ้า งามทายบ่ขัน เชลยห้าตัวครับผม เลี้ยงอยู่ฮ่มบักเขียบ สิออกต่ออยู่ครับผมมื้อนี้ เป็นจั่งใด ตั้งเฝ้ากรงบ่ได้ออกอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เห็นขนปีกขนน้อยหล่นสามสี่เส้น เลยบ่ออกครับ ให้มันห่าวๆ จักหน่อย เจ้าขี้ดื้อครับผม ได้เชลยแล้วห้าตัวครับ นกเขาไต้หวัน จักหน่อยสิออกครับ เปียดเพนียดไปแล้ว นกกุกเดี่ยวเสียงน้อยครับ ขี้ดื้อ บรรยากาศโรงเรียนหอพักครับผม นี่ครับหอพัก เป็นตึกแถวนะครับ ไอ้ขี้ดื้อก็ยามมื้อเช้าก็มาแขวนไว้นี่แหละครับผม ยามมื้อแลงก็เอาเข้าไว้ในหอครับ ขี้ดื้อ มาฟังเสียงมันจักเบิดครับผม จักหน่อย เชลยห้าตัวครับ อายุกรง 4 เดือนกว่า 4 เดือน 4 เดือนอีกกับอีก มื้อนี้วันที่ใด กับอีก 5-6 มื้อนะครับ 3 เดือนนิดๆ นะ ผมออกแอบเลย ก็ได้เชลยละห้าตัวครับผม สำหรับบักขี้ดื้อ อายุกรง 4 เดือนครับ ตั้งชื่อบักขี้ดื้อนี่คือว่าแอบทีแรก ขันสี่ห้าคำครับ รอบสองนี่เอาออกไป เพนียดตกรถกลิ้งไปนำทาง เอาขึ้นก็ขันคือเก่าครับผม บ่ได้สน นี่แหละครับ แขวนไว้ต่ำๆ นี่แหละครับ รถผ่านไปผ่านมา คนยืนเบิ่งก็ขัน บักขี้ดื้อครับผม ชื่อมันเลยตั้งชื่อมันบักขี้ดื้อครับ มันมึน นี่แหละครับเสียง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวว่าสิออกไปต่อจักคราวครับ เทื่อหมานเฉลยครับผม ว่าบ่ได้ออกอาทิตย์หนึ่งครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากไว้กับเสียงบักขี้ดื้อครับผม นกเขาไต้หวันครับผม นกเขาไต้หวันครับ บักขี้ดื้อครับผม เอาครับ สวัสดีครับ